สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เจอกันกับคุณครูต่ายค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ หน้า 181 เลยนะคะ เจอหรือยังเอ่ย เจอแล้วนะคะ เรามาดูที่พัฒนาความรู้ค่ะ เขาถามว่าต้นกล้านะคะเดินได้ 15 ช่องนะคะ ขุนเดินได้ 13 ช่องเรามาดูกันค่ะ อันนี้คือแถบนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะ เริ่มที่ 0 นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 อันนี้คือขุนใช่ไหมคะตัวอ้วนนะคะ แล้วก็ต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าเดินได้ 15 ช่องนะคะ 14 15 ก็คือตรงนี้นะคะ ตัวผอมๆค่ะ ต้นกล้าเดินได้มากกว่าขุนนะคะ ดังนั้นค่ะ 15 มากกว่า 13 ค่ะ หรือขุนเดินได้น้อยกว่าต้นกล้านะคะ ดังนั้น 13 น้อยกว่า 15 นั่นเองค่ะ เรามาแสดง 13 และ 15 บนเส้นจำนวนกันค่ะ เส้นจำนวนนะคะก็เป็นเส้นตรงนะคะ เริ่มที่ 0 1 2 3 4 5 6 7 ไปจนถึง 20 นะคะ แต่ละช่องนะคะมีระยะเท่ากันนะคะ ทีนี้ของขุนนะคะเดินได้ 13 ใช่ไหมคะ 13 ช่องก็วงกลมที่ 13 บนแถบจำนวนนะคะ แล้วก็ต้นกล้าค่ะเดินได้ 15 ใช่ไหมคะ เราก็วงกลมที่ 15 บนแถบจำนวนนะคะ 15 มากกว่า 13 นะคะ หรือ 13 น้อยกว่า 15 สังเกตนะคะ สังเกตว่า 13 ค่ะ อยู่ทางซ้ายมือใช่ไหมคะ ซ้ายมือก็อยู่ทางนี้นะคะ แล้วก็ 15 อยู่ทางฝั่งขวามือใช่ไหมคะ การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนนะคะจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือค่ะ จะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือนั่นเองนะคะ เรามาดูที่ข้างล่างค่ะ 15 กับ 20 จำนวนใดมากกว่าจำนวนใดน้อยกว่าเพราะอะไร 15 ใช่ไหมคะ 15 บนแถบจำนวนคือตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ แล้ว 20 ล่ะคะ 20 ก็คือจำนวนสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ แล้วจำนวนใดน้อยกว่าเพราะอะไรคะ จำนวนใดมากกว่าหรือน้อยกว่าเพราะอะไร ใช่แล้วค่ะ 15 น้อยกว่านั่นเองใช่ไหมคะ 15 น้อยกว่า 20 หรือ 20 มากกว่า 15 เพราะอะไรคะ เพราะว่า 15 เป็นยังไงคะ 15 อยู่ทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็ 20 อยู่ทางขวามือนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะจำนวนที่เขากำหนดมาให้ก็คือ 12 กับ 16 ค่ะ 12 คือจุดตรงนี้ใช่ไหมคะ และ 16 ก็ตรงนี้ 12 เป็นยังไงคะ 12 อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ 12 อยู่ฝั่งซ้ายมือแสดงว่า 12 เป็นยังไงเอ่ย 12 น้อยกว่า 16 นั่นเองค่ะ หรือ 16 มากกว่า 12 ค่ะ เรามาลองทำกันนะคะ 18 กับ 11 ค่ะ เราวงที่ 11 นะคะ แล้วก็ 18 11 อยู่ทางซ้ายมือ 11 เป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ 11 น้อยกว่า 18 นั่นเอง เพราะว่า 18 อยู่ขวามือใช่ไหมคะ หรือ 18 นะคะ มากกว่า 11 นั่นเองค่ะ ข้างล่างค่ะ 14 กับ 17 ค่ะ ตรงนี้ 14 ใช่ไหมคะ แล้วก็ 17 14 เป็นยังไงกว่า 17 คะ ใช่แล้วค่ะ 14 น้อยกว่า 17 นั่นเอง เพราะว่า 14 อยู่ทางซ้ายมือค่ะ แล้วก็ 17 อยู่ฝั่งขวามือนะคะ หรือ 17 เป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ มากกว่า 14 นั่นเองค่ะ ได้ไหมคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ หน้า 183 ค่ะ เติมคำว่าเท่ากับน้อยกว่าหรือมากกว่าลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างนะคะ 7 กับ 14 ค่ะ เราวงกลมที่ 7 ใช่ไหมคะ กับ 14 7 เป็นยังไงกว่า 14 คะ ใช่แล้วค่ะ 7 น้อยกว่า 14 นั่นเอง เพราะ 7 นะคะ อยู่ซ้ายมือใช่ไหมคะ และ 14 อยู่ขวามือค่ะ หรือ 14 มากกว่า 7 นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูข้างล่างค่ะ 19 กับ 16 วงกลมก่อนเลยนะคะ 16 และก็ 19 ใช่ไหมคะ 16 กับ 19 ในที่นี้เขาให้ 19 มาใช่ไหมคะ 19 เป็นยังไงกว่า 16 คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มากกว่านั่นเอง เพราะ 19 เป็นจำนวนที่อยู่ทางขวามือนะคะ หรือ 16 เป็นยังไงคะ 16 น้อยกว่า 19 นั่นเองค่ะ เพราะ 16 อยู่ทางซ้ายมือนะคะ ต่อไปค่ะ 17 กับ 17 ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ 17 17 กับ 17 ก็ต้องเติมคำว่าเท่ากับนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ 10 กับ 20 ใช่ไหมคะเราวงกลมกันเลยนะคะ 10 แล้วก็ 20 ค่ะ 10 เป็นยังไงกว่า 20 คะ ใช่แล้วค่ะ น้อยกว่านั่นเอง น้อยกว่าเพราะอะไร เพราะว่า 10 ใช่ไหมคะ อยู่ทางซ้ายมือค่ะ แล้วก็ 20 อยู่ทางขวามือใช่ไหมคะ หรือ 20 เป็นยังไงคะ มากกว่า 10 นั่นเองค่ะ ได้ไหมคะเด็กๆเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะ เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ อ่านไปพร้อมคุณครูนะคะ ร้านขายของที่ระลึก ขายตุ๊กตาหมีได้ 12 ตัว ขายตุ๊กตากระต่ายได้ 15 ตัว ขายตุ๊กตาหมีได้มากกว่าหรือน้อยกว่าตุ๊กตากระต่าย เรามาดูรูปภาพกันนะคะ อันนี้ตุ๊กตาหมี อันนี้ตุ๊กตากระต่ายนะคะ เราใช้แถบจำนวนในการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ 12 คือตุ๊กตาหมีค่ะ 15 คือตุ๊กตากระต่ายนะคะ 12 เป็นยังไงกว่า 15 คะ ใช่แล้วค่ะ น้อยกว่านั่นเอง เพราะว่า 12 อยู่ทางซ้ายมือค่ะ และ 15 อยู่ฝั่งขวามือใช่ไหมคะ ดังนั้นขายตุ๊กตาหมีได้น้อยกว่าตุ๊กตากระต่ายนั่นเองค่ะ ได้ไหมคะเด็กๆ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนนะคะจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะ จะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือค่ะ หรือจำนวนที่อยู่ทางขวามือจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือนั่นเองค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน้า 112 และ 113 มาส่งค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ